สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรระยะสั้น มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ดิฉันอาจารย์ดรกัญจนาดวงสงครามนะคะ วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อหลักสูตร การเสริมสร้างวัฒนธรรมชุมชนดิจิทัล สูตรนี้จะประกอบไปด้วย วัฒนธรรมชุมชน การเรียนรู้และเข้าใจเทคโนโลยีดิจิทัล การสร้างสื่อวัฒนธรรมชุมชน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างชุมชนนะคะ ในส่วนของเนื้อหาบทที่หนึ่งของเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมชุมชนค่ะ ในส่วนของวัฒนธรรมชุมชนหมายถึงอะไร วัฒนธรรมชุมชนก็คือองค์ประกอบของทั้งชุมชนเลยค่ะ ได้แก่องค์ประกอบทางด้านจิตวิญญาณ ทางวัตถุ ทางความคิด และทางอารมณ์ วัฒนธรรม ที่ไม่ได้หมายถึงเพียงแต่ศิลปะและก็อักษร หากแต่รวมไปถึงวิถีแห่งชีวิต ระบบคุณค่า ประเพณี ความเชื่อ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม ความเชื่อที่เกิดขึ้นภายในชุมชนด้วยค่ะ และองค์ประกอบของวัฒนธรรมชุมชนก็ประกอบไปด้วย สาม ประการหลักๆก็คือ เรื่องระบบการผลิตค่ะ หรือการทำมาหากินนั่นเอง องค์ประกอบที่สองคือระบบการอยู่ร่วมกันและสัมพันธ์กัน หรือระบบความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยต่างๆ เช่น ครอบครัว เครือญาติ ชุมชน และความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนค่ะ องค์ประกอบระบบที่สามก็คือระบบความเชื่อ เช่น ศาสนา พิธีกรรม จารีตประเพณีต่างๆนะคะ ซึ่งระบบทั้งสามนี้มีความสัมพันธ์กันค่ะ และส่งผลต่อการอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นวัฒนธรรมชุมชน ดังนั้นวัฒนธรรมชุมชนจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ การเสริมสร้างวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาคนและสังคม ทำได้โดย หนึ่ง การเสริมสร้างสมรรถภาพของชุมชน หรือสังคมให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองโดยตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ทั้งที่ต่อตนเองและต่อสังคมด้วยค่ะ เพื่อให้เป็นฐานของการพัฒนาชุมชนต่างๆ ทั้งในเมืองและชนบทด้วยนะคะ สอง การสนับสนุนเวทีวัฒนธรรมในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การสนับสนุนกิจกรรมวัฒนธรรมที่ริเริ่มโดยชุมชนท้องถิ่น การสร้างเวทีเสนอผลงาน และการเผยแพร่ผลงานด้านศิลปวัฒนธรรม การพัฒนาระบบจูงใจ และกระบวนการสร้างสรรค์ทางด้านศิลปวัฒนธรรม แก่การสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าของสังคมค่ะ สาม การส่งเสริมการพัฒนาอย่างสมดุล ระหว่างคน เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งกระทำได้โดย หนึ่ง สนับสนุนวางกฎเกณฑ์การอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล ระหว่างคน ชุมชน กับทรัพยากรธรรมชาติ และระหว่างกลุ่มคนในสังคม โดยใช้หลักความร่วมมือของประชาชนเป็นแนวทางในการดูแลพฤติกรรมของสมาชิกในชุมชน สอง สนับสนุนการปรับปรุงกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ให้รับผิดชอบต่อคน สังคม ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากการดำเนินธุรกิจนั้นๆด้วยนะคะ สี่ ส่งเสริมการใช้สื่อที่มีคุณภาพในการเผยแพร่คุณค่าของวัฒนธรรม ซึ่งกระทำได้โดย ซึ่งกระทำได้โดย หนึ่ง ส่งเสริมให้มีสื่อคุณภาพที่น่าสนใจ มีลักษณะหลากหลาย เพื่อถ่ายทอดและปลูกฝังคุณค่าที่ดีงาม และค่านิยมที่เสริมสร้างความเสมอภาพระหว่างชายหญิงและกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ให้เกิดความเข้าใจซาบซึ้ง และนำไปปฏิบัติร่วมกันได้ สอง ส่งเสริมวัฒนธรรมการวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อให้สามารถควบคุมคุณภาพของสื่อมวลชน และเพื่อให้ประชาชนสามารถเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่มีคุณภาพได้ สาม สนับสนุนให้สื่อร่วมกันตรวจสอบคุณภาพ มาตรฐานของข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เผยแพร่ออกสู่ประชาชน ในการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่มีผลทำให้ความสัมพันธ์ของคนในสังคม และระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติของสังคม มีความแตกต่างกันในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญดังนี้ค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมหนึ่ง เป็นไปอย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้เป็นชั่วครั้งชั่วคราว หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉพาะเรื่องนั้นๆโดยลำพัง แต่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในลักษณะของลูกโซ่ คือมีผลต่อเนื่องกันไป การเปลี่ยนแปลงอาจเกิดได้ทุกสถานที่ และมีความสำคัญต่อสังคมและวัฒนธรรมนั้นๆ มีความสัมพันธ์กัน คือก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านอื่นๆติดตามมาอีก การเปลี่ยนแปลงสมัยปัจจุบัน เป็นผลมาจากการวางแผนการเอาไว้ ในขณะเดียวกันกับการเลิกการใช้กระบวนการบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และการเปลี่ยนแปลงมีผลกระทบกระเทือนถึงประสบการณ์ของปัจเจกบุคคล และหน้าที่ทางสังคมอย่างกว้างขวาง ทุกคนย่อมมีประสบการณ์เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ